เบื่อว่ะทุกคน ช่วงนี้ก็เบื่อเบื่อเริ่มเบื่อเบื่อเรื่องการเล่นเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทำ TikTok Gaming ดีกว่านะวันนี้นะครับ EP ที่ 35 แล้วไม่ได้ทำนานเลยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย แล้วก็ฝากแว่น OPHTUS นะครับ มีส่วนลดอยู่ที่รายละเอียดด้านล่างนะครับ ใช้โค้ด wakeupruj ลดเลยนะครับ ลดราคาเลย 100 บาทนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูว่ามีเรื่องราวอะไรน่าสนใจบ้าง ไม่ได้ทำนานเป็นเดือนเลยนะ <laughs> แรกครับ Fam Never Misses a Stream มาดูกัน
Thank you for being here.
ว้าว คลิปแรกก็ซึ้งเลยทุกคน โอ้โห ใครไม่เข้าใจครับ ก็คือแฟนเขาไม่เคยที่จะพลาดในการดู stream ของเขาเลย มีแค่2คนดูเท่านั้นเอง ใครเป็นแบบนี้บ้าง กดไลค์ กดไลค์นะครับ อย่างน้อยก็มีแฟนที่ยังดู หรือไม่เราก็แชร์ให้พ่อให้คุณแม่ดูก็ได้นะครับ พยายามทำไปเรื่อยถ้าเราชอบ ถ้ามันดีถ้ามันเจ๋งเดี๋ยวก็มีคนมาเห็นเองนะครับ สู้ๆทุกคน เชื่อว่าผู้หญิงหลายคนอยากทำสิ่งนี้
Tango down. Oh, I'm hit! I'm hit! Mayday! Mayday! I am going down! Engine 1 failure! Engine 2 failure! I am...
โอ้โห สับทหารมาเต็ม
เดี๋ยวผมจัดให้คำไทยวันละประโยค พ่องตาย
What is mean พ่อมึงตาย
ในเมื่อนายอยากรู้แล้วก็ถามมาบ่อยจังเลย กูจะบอกมึงเอง That mean I love you so much จุ๊บจุ๊บ
โอ้พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย
very much พ่อมึงตาย very much
Oh no, I'm stuck.
อ๋อติด อ๋อ
Oh no.
ช่วยเขาออกเร็ว
What are you doing?
I'm stuck.
You're not stuck. There's so much room in that oven. How do you even, like, who even gets in the oven like that?
You're right, I guess I wasn't stuck.
สวัสดีครับ
ทุกคนครับ อันนี้เป็นเกมอะไรไม่รู้นะผมพูดไปงั้นแหละดูกัน
Oh, that purple car is passing on the right.
72.
He just
Hey.
And he passed
Got a LiDAR.
GTA นี่หว่า
LiDAR. God damn, you're going down, bitch.
อ๋อ จับความเร็วอะ โลเพเหรอ
He just clicked it up more. 92.
92.
แต่รถตำรวจเขาเท่อะ
Oh, what is he doing?
Call it. Call it.
เฮ้ย มีอาชีพจับความเร็วด้วยเหรอใน GTA มีอาชีพจับความเร็วด้วยเหรอใน GTA มันกราวอันตราอินซินโตอย่างวะ แต่ คนนี้โหด ต้องจับตัวดู จับตาดู เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่มันปีศาจชัดๆเฮ้ย นี่มันปีศาจโอ้ my god
หนักนะมึง
อุ้ย อุ้ย เกมผีอะไรวะเนี่ย <laughs> งง งง
ใครบอกมึงเป็นคนนิสัยดีวะเอก กูเถียงตายห่าเลย
โอ้ผมไปทำอะไรให้พี่โอ๊ตคิดว่าผมนิสัยไม่ดีวะ
มึงตดใส่ลายมึงตดใส่ลายเอก
พี่โอ๊ตคนดูผมเยอะพี่โอ๊ตจะมาแฉอะไรเนี่ย
แล้วแม่งในไลน์มีคนอื่นอยู่ด้วยในกลุ่มด้วย
ละลายพฤติกรรม
เออละมัน
ไม่ถ้าแบบ
ตดละลาย
ตดเฉยๆกูแบบส่งเสียงตดมาเดียวกูอยากคิดว่ามึงแบบไปกดแซมอะไรมาแม่งเสร็จปื๊ด Good morning ครับ มีแม่งมี morning แม่งมี morning ให้กูด้วยแม่งมี morning ให้กูด้วย
What?
You know kimchi?
กิมจิโอกิมจิผักดอง
เฮ้ย
Why you rapping? Why you rap?
เผาเพื่อนมันอยู่หรือไง
BTS BTS
ไฟเผาเพื่อนมันหรือไง
ไม่มันปาชกบอมอยู่
เกมอะไรวะ
อ๋อ
BTS BTS K-pop อะ K-pop
คือมันคุยอยู่เหรอ
เอ K-pop K-pop มันอยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ย
We are friend, we are the one.
You are friend?
We are the one.
You are friend? Are you sure? You friendly?
Yeah.
Can I come in? Can I come in?
Okay.
Don't shoot me นะ I come in.
Okay, don't shoot me, don't shoot me.
Okay. We friend, we friend. I'm here. Hello, Bo, Bo. You see me?
อยู่หลุมอะหลุม
Hey, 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 hey. We friend, we friend, we friend. กำลังสไตล์กำลังสไตล์โอ be a friend.
<laughs> มี part 3ต่อด้วยนะทุกคน นักล่าไทยเจริญสัมพันธ์ไมติส <laughs> กับนักล่าเกาหลี ก็ติดตามช่องพวกเขาได้นะครับเนี่ยตามแอดเลยนี้กายเนี่ยนะ
Hold on, hold on, hold on. Yo, guys, look at the camera. Look at the camera. Do it again. Do it again. No, do it again. One more time, one more time, one more time.
Think of anything in the world, but don't tell me what you're thinking of.
ทำได้ไงวะ
What the?
โคตรเท่
Pera, aguarda, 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 aguarda.
B deve estar clear.
Ai, tem outro.
Short.
เฮ้ย เขาเล่นมือเดียวนะทุกคน
Pera, aguarda, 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 aguarda.
ทุกคนดูสิเขาเล่นมือเดียว
Ai, tem outro.
Short.
เฮ้ยเขามีมือเดียวอ่ะเขายังเล่นได้นะใครที่แบบมีอวัยวะครบอะไรอย่างเงี้ยแล้วท้อแท้กับชีวิตนะถ้าได้ดูคลิปผมเนี่ยนะครับก็สู้นะครับทุกคนลุกขึ้นมาสู้นะครับลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่เราชอบต่อไปนะครับอย่าไปท้อนะครับทำไปเรื่อยๆนะ อุ้ย เม็ดเดียว เอ้ยเก่งเกิน
30 seconds left.
โอ้โหทำอย่างนี้เป็นด้วย ไม่ธรรมดา วางบอมครับ
No shit, Sherlock.
One enemy
เฮ้ย3แล้วนะ อีกสองอีกสองเหลืออีกสองฮะมีอันติเมตผมว่าเอ็ดแล้วแหละ เอ้า
Oh, why would he push me when I have ultimate?
<laughs> หัวร้อนหัวร้อน <laughs> ก็นึกว่าจะได้เอ็ดมีการหัวร้อน
Why would he push me when I have ultimate?
ตอนนี้ฉันก็ยังหลบเหมือนเดิมเลยละค่ะ มองซ้าย มองขวา มองซ้าย มองขวา ถ้าปลอดภัยก็เดินออกไปเลยละค่ะ
ชอบเสียงจัง
ไปดูลาดเราสักหน่อยเพื่อเจอยายแก่เข้า
เกมอะไรอ่ะยายแก่ด้วย
พอดีว่าฉันไม่ถูกกับเกมผีซะเลยนะคะ
เฮ้ย ภาคเหมือนการ์ตูนเลย
แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวฉันเองอ่ะฉันต้องหลบไว้ก่อนใช่ไหมล่ะคะ คุณก็ว่างั้นใช่ไหมล่ะคะ
จะตกใจตัวการ์ตูนด้วยแหละ
เดินไปหลบต่อเลยนะคะ
เฮ้ยชอบเสียงครับ เฮ้ย พากได้ดีมากครับพากได้ดีชอบมากครับผมทำต่อไปเรื่อยๆนะครับสู้ๆฟ้าแฟร์ PUBG ดินน้ำมันมากกว่า Free Fire
หลังคาเนี่ยถือว่าดินน้ำมันมากกว่า Free Fire นะครับ Free Fire นะครับ Free Fire นะครับตรงนี้ต้องบอกว่านี่เป็นสตรีมเมอร์ที่เล่นในคอมนะฮะแล้วก็น่าจะปรับกราฟิกแบบสูงที่สุด
อ่าฮะ แล้วอันนี้คือเขาจะโชว์ กราฟิก ที่แท้จริงใช่ไหมครับ ท้องฟ้านะ นี่พื้นผิว ตอนยิงนะฮะ โอ้โห ใกล้เคียงนะ แทบจะใกล้เคียงกับเกมคอม ระดับหนึ่งเลย ในสมัยก่อน นี่ระเบิด เนี่ย มันก็ <laughs> คือผมมองไม่เห็นว่ามันดินน้ำมันตรงไหน เอาตามตรงเลยนะครับ ที่สายตา ทั่วโลกเห็นกันนะครับ ยังไง PUBG ก็ภาพสวยกว่าอยู่แล้ว เพราะเขามีเกมคอมเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไงนะครับ มาทำเป็นเกมมือถือ แต่ว่า Free Fire เนี่ยเขาต้องการผู้เล่นที่แบบหลากหลายครับ แบบทั่วถึง คนที่แบบมีมือถือไม่ดี คนที่แบบมีมือถือไม่แรงอะไรอย่างเงี้ย ก็เล่นด้วยได้ ประมาณนั้นนะครับ ทุกคน อย่าไปคิดมาก อย่าไปทะเลาะกันนะครับ ไป
วันนั้นอยู่ในวงวะ
Baby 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 baby
โอเค
Baby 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 baby
คนไทยไหมอะ
baby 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 baby
โคตรยาวเลยทุกคน
baby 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 baby
What ยังไม่จบอีกเหรอ
Baby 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 baby
โอ้ my god คนไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะโดนเลยโดนเด็ดรอบเดียวเอาซะคุ้มเลย <laughs> ชอบอ่ะชอบชอบ
You say you love me.
I call you crazy.
We're nothing more than friends. You're not my lover. I know you since we were like 10.
ต้องยอมเขาจริงครับ Free Fire นะทุกคนเกมอันดับหนึ่งของจักรวาล
Even if it gets broken or they shoot it, it doesn't do anything.
ไอ้ยี่กูสมจริงจัด โอ้โห รวยเกิน Call of Duty ครับ โอ้โห จังหวะนี้นะครับ โอ้โห ยิงหัวครับ หัวแตก โอ้ยังไงครับ อ้อมหลังมาครับ แตกสองครับ หัวตายสอง เหลือคนเดียวครับ คนเดียว คนเดียวเท่านั้น ผมว่าเก็บหมดชัวร์จังหวะนี้เก็บหมด โอ้โหโชว์ไต่กำแพง ชุบอะไร ชุบอะไร โอ้โหไหวยังกันลิง เอ้า ผมก็นึกว่าใครเคาะบ้านผมเฮ้ย <laughs> ตกใจหมดเลยใครตกใจมันผมบ้างโอ้โหหลอกเฉย
Are you the guy from TikTok? Stop! Stop!
เชี่ยโอ้โหฟันอย่างขาวเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้ามีคำพูดคำจาอะไรที่ทำให้คนที่ได้ยินคนที่ได้ฟังรู้สึกไม่สบายใจก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตาม TikTok Gaming กันต่อไปนะครับผมว่าปีนี้จะหมดแล้วหรือยังปีหน้าจะมีอีกไหมนะครับช่วยกันกดติดตามกันด้วยเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับบ๊ายบาย